สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมนีโน่จากสยามสตอรี่ครับ เจอกันในเกม Red Alert ครับ เกมที่คลาสสิกที่สุดครับ เล่นตั้งแต่เด็ก จนมีอายุเลยก็ว่าได้นะ ไม่อยากพูดคำว่าแก่ครับคำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บนะครับ มาครับและนี่ก็คือเกม Red Alert 2 ครับ ในหมวดของ 1-1 นะ เจอกันดวลกันตัวต่อตัวเลยมาเอามาเปิด map ครับอันดับแรกตาม step ของเราเลยนะครับ <laughs> อันนี้เล่นเป็นอิรักทั้งสองเลยนะครับ เลือกอะเลือกหมวดเลือกได้เลือกอิรักเลยดวลกันไปเลย
Construction complete.
เอา Rhino ฟันกันไปเลยครับ แต่ผมจะบอกว่าเกมนี้
Construction options.
<laughs> น่าจะสนุกมากเลย มาเปิด map กันก่อน รู้เขารู้เราตาม step เปิดให้ทั่วๆเดี๋ยวมีอะไรมาหลอย หลอยก็คือแอบแอบมานะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าที่อื่นพูดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาครับหารถมาแล้วออกเป็นแร่
New construction options.
รถแร่เดี๋ยวเตรียมป้อมใส่ไว้หน่อย เพื่อป้องกันแมงมุม แมงมุมชอบมาครับไม่เรารู้เรารู้ <laughs> คนนี้ผมเคยเล่นกับแกแล้วนะ สนุกดีครับ เข้ามาตบแกบ่อยๆ <laughs> แกจะเล่นค่อยๆเล่นเล่นแต่แบบเดียวเลยแมงมุมมาแล้วตั้งป้อมกันตั้งป้อมสกัดไว้แล้วมา ลงแร่ลงที่สองมาแล้ว เงินจะมาเงินจะมา เราเล่นเร็วนะถ่ายฐานใหญ่เลยอ้าวเขาก็ขายเหมือนกันนะตาม step เลยเขาชอบเล่นแบบนี้นะคนนี้นะผมอยากจะบอกว่าผมเคยเล่นแกแล้วแกชอบเล่นแบบนี้แหละ <laughs> มาวันนี้ผมจะให้ดูเนี่ยมาแล้วเห็นไหม engineering มาหลอยแล้วมาแอบแอบมาแล้วต้องเอาหมาไปจัดการก่อน สนุกดีนะ สนุกดีครับเล่นกับคนนี้ ผมเข้ามาอัดแกสองสามเกมแล้วผมก็จะชอบหนี <laughs> เดี๋ยวแกรู้ทางเดี๋ยวแกรู้ทาง มาครับโอ้หมาการ conscript เน่าไปหลายตัวเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหกัดหมาผมกัดคนผม โอ้พลทหารเราแย่เลยนั่นไง engineer มาแล้วอ้าวอ้าวอ้าวมาดิโอ้โห มัวแต่ดู engineer โอ้ยรถแร่เราอ๋อเก็บมันเก็บมัน โอ้รถแร่ผมเสียไปหนึ่งคันนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเสียหายอ่ะยังไงจะเหยียบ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 ไม่หมดเลยโอ้ยพลทหารเหรอเนี่ยนี่เหยียบให้หมดเลยเหยียบเหยียบเหยียบให้คุ้มกับค่ารถแร่รถแร่ในราคา1,400เลยนะ1,400เหรียญเลยนะ โอ้ยเสียหายอุตส่าห์ออกรถแร่มาตั้งสี่คัน โอ้โหโอ้โห มา มา นี่มันกองทัพ conscript ล้วนๆเลย กองทัพพลทหารล้วนๆเลย เฮ้ยฆ่ามัน มุ่งหน้าฆ่ามันอย่างเดียว ไปไปเก็บเก็บเก็บเอารถถังยิงช่วยด้วยมา ผมไม่ค่อยถนัดในการจัดกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองเนี่ย เล่นลากเอานี่แหละเถื่อนดีเถื่อนเถื่อนดิบดิบดี เนี่ยเขาบุกเราเขาอัดรถแร่เราเราไม่ยอม เราไม่ยอมเรามุ่งหน้าฆ่ามันอย่างเดียวเลย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ หลบรถแร่ก่อน รถแร่ไม่มีปืนนะ <laughs> อิรักรถแร่มีปืนต้องถอยออกหน่อย มาเราจะบุกอย่างรวดเร็วบุกอย่างรวดเร็ว เองทำลายรถแร่เราเจ็บใจมากครับ <laughs> เขาไปดึงรถแร่มายิงช่วยด้วยนะ ตั้งใจดึงมายิงช่วยเลยว่ามันกดผิดวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเราหลบก่อนหลบก่อนยังไงเขาการเงินเขาสะดุดแน่นอนนะเขาเอารถแร่มายิงช่วย มา วันสคริปต์รัวๆ ผมอยากได้เมาส์ไอ้มันที่มันคลิกแล้ว double click มากเลยนะ มันหาซื้อที่ไหนครับใครรู้บอกผมทีครับเขาเรียกว่าเมาส์อะไรครับ เมาส์ macro หรือเปล่าเมาส์อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับมาต่อเลย เนี่ย conscript ผมเป็นไง conscript เป็นไงยิงรถมันดีกว่าถอยมายิงรถมันถอยมายิงรถมันยิงช่วยครับยิงช่วยมันเป็นทั้ง damage แล้วก็การช่วยยิงด้วยนะครับไอตัว conscript เนี่ยเขาชอบเล่นแบบนี้เราก็ต้องเอาเนี่ยแหละใบเบื่อใบเมา มาแบบไหนเอาแบบนั้นแหละทำลายลงรถซะทำลายลงรถซะ เนี่ยเหยียบซะเลยเขาเผลอเราเหยียบซะเลย โอ้เหลือกี่คันวะเนี่ย มาไม่เกี่ยวละหมดแล้วเขาหมดฐานรถละเราวิ่งหนีก่อนดีกว่า <laughs> มาซื้อรถก่อนก็ยังได้นะ <laughs> กดยอมมาแล้วกดยอมมาแล้ว มาฮะมาฮะมาต่อในเกมที่2ครับยังไม่จบมาเลย มาครับลุยเกมที่2ต่อนะครับ อยู่คนละฝั่งคันนี้ย้ายฝั่งมาอ่านคนมา เอาสุนัขมาเปิดสุนัขมา สุนัขมาเปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างขวางหน่อย
New construction options.
มา วิ่งไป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  เนี่ยผมจะเล่น2เกมเมื่อกี้ผมก็จะออกแล้วผมไม่เล่นนานแกเล่นแต่ map เดียวนะครับปกติแล้วผมชอบเล่น map อื่นไปเรื่อยๆนะครับ สนุกกว่ากันเยอะนะครับ มาแอบมองหน่อยมาแอบมองรถแร่เขาหน่อย มันมืดมันมืดเปิดให้มันสว่างหน่อยเข้ามานี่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 หมุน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  ให้มันสว่างหน่อยเฮ้ย โอเค โอเคเห็นมาแล้ว เอาวางดักลงรถเข้าไป <laughs> กวนนี้ ไม่ไงได้ใจ ไม่เกี่ยวนะเราไม่เล่นเทเลโดนหรือว่าแมงมุมนะเราไม่สนใจ เขาจะมาก็มาเลยเราไม่สนใจ <laughs> มาแล้วเปิดโลกทัศน์ได้กว้างขวางแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวเขาจะเอาแมงมุมมายิงกัดเรามาเราเนี่ยมาเร็ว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 มาดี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 กลัวที่ไหนวะมาดีเนี่ย conscript ผม สั่งซื้อโดยตรงมาจากอิรักเลยนะ เนี่ยป้องกันไว้กลัวแมงมุมมันเข้า เนี่ยเห็นไหมเขาพาขายผมขายเหมือนเขาเลยผมไม่สนใจแล้วเขายังไม่ขาย <laughs> มันชิงขายก่อนเลยไม่สนใจเดี๋ยวเขาก็ขายนะสเต็ปคนนี้เขาเล่นอยู่นี่ตลอดนะ <laughs> สนุกดีนานๆทีเข้ามา เล่นกับแกนะก็ สนุกดีครับสนุกดีขำๆนะอย่าไปคิดอะไรมากครับผม มาโอ้โห conscript มากี่ร้อยวะเนี่ย น่าจะ10กว่า
Training.
มา
Unit ready.
ต้องเบิก conscript ออกมาก่อนครับ เนี่ยแมงมุมผมไปเนี่ยไอ้แมงมุมเนี่ยโอ้โหสำคัญนะ engineer เนี่ย ไม่จะหลอยอย่างเดียวเลย
Established. Unit
โอ้หมาเยอะจังวะ หมาเยอะจังวะโอ้ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนให้ เอาหลบหลบโอ้โห เสีย Rhino ไปอีกแล้ว จะยิงอะไรกันนะกันนะเนี่ย โอ้น่าเบื่อแมงมุม น่าเบื่อแมงมุมโอ้อะไรวะเนี่ยรถแรกผมพังอีกนะโอ้ยอะไรวะเนี่ย รักษาไม่พ้น
Training.
โอ้ยโมโหโมโห ออก conscript มาเร็ว conscript มาเร็วมา Rhino ตามมา มุ่งหน้าฆ่าเชือดคออย่างเดียว อะไรวะเนี่ย conscript เขายังน้อยอยู่ แต่ว่าเสียทีเราเสียรถแรกไปแต่ต้นเกมนะโอ้แบบนี้ไม่ค่อยโอเคเลย อ้าวยิงยิงยิงไม่เป็นไร เรามี conscript ยิงช่วยครับ เอาอีกแล้วเห็นไหม conscript หมดอีกแล้วมันไม่มีเวลายิงอะไรแบบนี้
Unit ready. Unit lost.
เนี่ยเอาอีกแล้ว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 เขาเอารถแร่มายิงช่วยอีกแล้วโอ้โห นี่น่าจะกดผิดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย engineer ผมไม่รอดอุตส่าห์ดันด้นมาถึงนี่แล้วโอ้อะไรวะเนี่ย มา conscript รวมกำลังพลใหม่ลืมซื้ออีกแล้วโอ้ย จะลืมไปเลยวะเนี่ยอย่าลืมนะครับใครได้รู้ถ้ามีเมาส์ที่มัน double click อะ คลิกปุ๊บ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 ขึ้นทีละ4ละ5เลยโอ้โหอย่างมันเลยเมาส์อะไรช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ยิงไปเรื่อยครับยิงไปเรื่อยไม่สนใจ ไอ้มวย conscript มวยพลทหาร พลทหารราบยิงมัน พลทหารราบยิงมัน ไม่สนใจครับ หมดอย่างนี้ทหารหมดอย่างเนี้ย ทหารหมดอย่างเนี้ยโอ้ หมดแล้วเนี่ยซื้อไม่ทัน จะลอยมายิงเราซะงั้น โอ้โห ส่วนมุดหน้ามุดหลัง ยิงยิงยิงเรามีรถถังช่วยยิง ยิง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 โอ้สู้เขาได้ไหมเนี่ยหลบก่อนหลบก่อนมานี่มานี่มานี่ โอ้ย conscript อยู่ไหนวะเนี่ย ซื้ออีกแล้วหมดอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้ มาครับข้อได้เปรียบของเรามีลงแร่2มันจะทำให้โยนแร่เร็วกว่านะครับ โอ้ยแต่ว่า conscript เราอยู่ไกลมากเลย มารวมพลเร็วๆเดี๋ยวไอทิศ มาเอายิงช่วยครับรถถังยิงช่วยรถถังยิงช่วยรถถังยิงช่วยมุ่งหน้าฆ่ามัน <laughs> จะโหดไปไหนวะเนี่ย ยิงมันยิงมันยิงมันลบลบลบมานี่โอ้โห conscript เราแม่งมาช้าเดินช้าอย่างไรวะ โอ้โหวิ่งหน่อยก็ไม่ได้
Unit lost. Training.
โอ้โห ไม่ใช่อะไรเป็นนักหนาวะเนี่ย conscript อยู่ไหนหมดวะเนี่ยโอ้ยต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ไหมเนี่ย เนี่ยเงินเขาก็สะดุดเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถแร่เขาอยู่ไกลนะเผื่อรถแร่จะมาทิ้งแร่นะ เราได้เปรียบนิดหน่อยเงินตังค์เราเยอะครับเงินเราเยอะเลยเป็นพัน เอาหมามาลอยหรอโอ้ นิสัย นิสัยยิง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 เหล็กได้เรา มากลัวที่ไหนกลัวที่ไหน กลัวที่ไหนมาดีมาดีมาดี มาดีดีมานี่ทำลายรถแร่เขาซะ เนี่ยมาทำลายโรงแร่ดีกว่ามันก็เยอะ เอาแลกกันงี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เรามี conscript ป้องกันนะ เราไม่สนใจมี conscript เป็น damage ช่วยไม่สนใจไม่ใช่ทำไมรถถังเดือน้อยจังวะ โคตรสูสี เหลือเท่านี้โอ้ยซื้อไม่ทันอีกแล้วหมดอีกแล้วนะ conscript เรามีเงินนะแต่เราซื้อไม่ทันนะครับมันหมดไปเกินเร็วเร็วเกินมันมาไม่ทัน เกมกำลังสูสี มาใหม่สั่งมาใหม่ สั่ง conscript มาใหม่ เผื่อจะมาได้ใจจะขาดแล้ว เอามาใหม่ครับเดี๋ยว คราวนี้เราจะทำลายไอ้โรงแร่เขาซะ ตัดกำลังทางการเงินเขาซะ ลอยมาก่อนลอยมาก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเอ้า ถล่มให้ยับอัดให้ยับอัดให้ยับอยู่นี่อยู่นี่อยู่หลัง conscript เข้าไว้ มุ่งหน้าฆ่ามันมุ่งหน้าฆ่ามัน มุ่งหน้าฆ่ามันอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถแรกก็มาอะไรวะเนี่ย เอา conscript เขาหมดแล้วครับได้เวลาเราโจมตีแล้วไม่สนใจ conscript เขาหมดแล้วอัดมันอัดมัน เรามากันกลับมาทำลายโรงแร่ดีกว่า เขาเทแล้วเขาได้เงินอีกแล้วนะ เกมนี้จบยากยังวะ มาบุกเลย ยิงไอ้ติดยศนี่ก่อนยิงไอ้ติดยศนี่ก่อน มาทำลายโรงแร่ให้หมดซะ เนี่ย เอามาดิสวัสดีสู้กันเหรอมาดิมาดิมาดิกลัวที่ไหนยิงยิงยิง อย่าวิ่งดิเฮ้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิ มาทำลายโรงแร่ซะเดี๋ยวจะเลย
New construction options.
มาครับตอนเกมที่ 3ครับ อันนี้เป็นเกมใหม่แล้วนะคนใหม่ครับคู่ต่อสู้คนใหม่
Building.
มาทัวร์นาเมนต์แบบ B ครับแบบนี้
Construction complete. Building.
คลาสสิกอีกหนึ่ง map นะครับเกม 1-1 มีแม่น้ำด้วย
New construction options. Construction complete.
มาแล้วมีปั๊มน้ำมันครับมี
Building. New rally point established.
ปั๊ม oil เนี่ยที่เราจะต้อง เข้าไปยึด
Unit ready.
แต่มันชอบเอาหมามาดักอ่ะ เนี่ย สั่ง พลทหาร GI มาก่อนเลย มาดักกัดมาดักกัดมันมาดักกัดมัน เนี่ยหมาเขามาดักมาเลยไม่ให้เราเข้าใช่ไหม โอ้โหเนี่ย
New construction options.
ซื้อฐานรถที่ไอทิศ
Building.
ช้าช้าช้าเนี่ยหมาเราชิบหายหมดละ ไม่เอาอยู่ในเท่านี้แหละ แผนการเราคือเนี่ยเห็นไหมเราเสียเปรียบเขาไปยึดปั๊มน้ำมันละ หลักการคือ เขายึดปั๊มเรายึดบ้าน <laughs> ดีไหม เดี๋ยวยึดบ้านแม่งเลย กวนนี้นะ
Construction complete.
เอาหมามาดักหน้าปั๊มเราไว้เฉย
Training. New rally point
คุณยึดปั๊มเลยเดี๋ยวผมยึดบ้าน
New construction options.
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้สึก ไม่สนใจเราไม่รู้ใจเราไม่สนใจ ยึดอย่างเดียวครับเกมนี้ เนี่ยเอาหมามาดักไว้เฉยเลยเนี่ย มันเป็นไรเห็นไหมหมามาดักไว้ ไม่เป็นไรคุณยึดปั๊มผมยึดบ้านครับ โอ้มีแมงมุมด้วยเข้าดีเข้าดีเข้าดีเข้ายิงด้วยเลยยึด ยึดยึด
Building captured.
ไม่สนใจโอ้จะยึดคืนเหรอไม่มีทางไม่มี เอาเหอะแมงมุมเข้าแมงมุมเข้าบ้านตัวเองเชิญเลยครับไม่สนใจ เนี่ยเราเตรียมเกมตั้งรับดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะมายึดคืนแน่ๆคอยดูดิ คอยดูดิมาแล้วรถโยกเยกมาแล้ว ไอโยกเยกมันมาแล้วเนี่ย
Construction complete.
ยิงยิงยิงไอโยกเยก โอ้โหโอเคเรียบร้อยครับ ไอโยกเยกดับแนวละ ยิงมันยิงมันยิงมันซะ ยิงมันซะ มันมาเดี่ยวๆนี่ยิงมันเรามีป้อมปืนยิงมัน ยิงมันยิงมันซะ เป็นไงอ่ะเป็นไงล่ะ มาดิกลัวที่ไหนล่ะ
Player defeated. You are victorious.
โอ้โห มาดักหน้าปั๊มเราจะเข้ายึดปั๊มยังไงล่ะยึดบ้านซะเลยเป็นไง มาครับ แรนดอมได้เป็นเยอรมนีทั้งสองเลย
Building.
ไม่สนใจ มาลุยกัน
Construction complete.
เขาเล่นแต่ map นี้นะคนนี้ทั้งหนึ่งนะนานๆทีก็เล่นกับเขาก็ขำๆดีนะครับแต่ผมไม่เล่นนานมันน่าเบื่อ ว่าเล่นแต่ map เดิมๆเขาจะเล่นแต่ map เดิมๆนะครับคนนี้เขาเล่นจนชำนาญเล่นจนชินละ
Unit ready.
นานๆทีเรามาแก้มือกับเขา
Unit
สนุกดีครับคราวนี้ผมจะไปยึดตั้งใจไปยึดออยจริงๆละ มา ยึดเอาก่อน ได้เปรียบเสียเปรียบกันหน่อยเฮ้ย เนี่ยหมามาเป็นคู่เลยเนี่ยตัวเท่าไหร่หมาเขา200 200 200เหมือนกันนะ
Acquiring additional resources.
จำไม่ได้
Building.
เอามานี่หมดหลายตังค์เนี่ยมาหลายตัว มาหลายตัวก็หมดหลายตังค์ เนี่ยเตรียมยึดบ้านไว้ก่อนเลยผมไม่สนใจ อย่างนั้นก็ทำลายเกมเขาได้นะ เตรียมยึดบ้านก่อนเลยส่วน อยู่โจโจหลบซ้ายหลบขวาโอ้โหหลบการโจมตีได้กัด
Construction complete.
กัดได้ไหมเนี่ย
Unit lost.
กัด engineer เขาได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราจะไปยึด
New construction options. Training.
<laughs> ขี้ยึดจังวะ
Building.
ยึดเราไม่สนใจเราไม่สนใจเราจะยึดอย่างเดียว
Unit ready.
ยึดไว้ก่อนละเฮ้ยไม่สนใจละไปยึดไปยึดไปยึด มาไหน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 เรามาเปิด map หน่อย อ้าวจิบหายแล้วรถไขควงมาบ้านเราด้วยเนี่ย อ๋อรถไขควงมาเรายิงมันซะยิงมันซะโอ้โหเกือบเก็บไม่ทัน
Building. New construction options.
อ๋อเข้าไปเข้าไปหลบมานี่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 โอ้ยไม่รอด มันยิงเร็วจังวะ ว่าจะรอดไม่รอด
On hold.
อะไรวะเนี่ยเตรียมป้องกันไว้ก่อน เขาต้องบุกเราแน่เลยเขาต้องสวนกลับเราแน่เลยคราวนี้ มานี่มานี่มานี่พิวบล็อกมานี่เห็นไหม
Unit ready.
รถ IFV
Building.
1 2 3 คันเลย ไม่มีอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แมปก็ไม่ได้เปิด <laughs> ตั้งท่าตั้งหน้าตั้งตาจะยึดอย่างเดียว
Base is under attack.
โอ้ยมาแล้วมันมาแล้วครับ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 เห็นไหมครับ
Unit lost.
มันมาแล้วมันมาเป็นกองทัพแล้ว เอายึดโอ้ยขายสักโรงก่อนเดี๋ยวเงินไม่พอ
Unit lost.
เอาโรงแรกก็ดับแนวอะไรวะเนี่ย
Ore miner under attack.
โอ้เอาจริงว่ะเกมนี้เอาจริงว่ะฐานคนผม
Building captured.
บาเล็กเราโอ้ยดับอีกแล้ว เอามันยิงอะไรเนี่ย เอามาหลบมา เอาไปเลยครับ บุกเร็วบุกเร็วด้วยโอ้โหน่าจะโกรธเรายึดบ้านเมื่อกี้หรือเปล่าวะ สงสัยจะโกรธเรายึดบ้านเมื่อกี้
New construction options.
โอ้ยจะโหดไปไหนคุณพี่
Unit ready.
โอ้โห โหดไปไหนวะเนี่ย เอายิงรถเราอีกโอ้หลบทันไหมเนี่ย มา
Unit ready. Training.
โอ้มาเร็วตั้งตัวไม่ทันเลย
New construction options. Building.
ใช้ได้ใช้ได้มันนี่ครับ เก็บหมาก่อน เอารถทับหมาก่อน <laughs> ทับเนี่ยไส้แตก มองไม่เห็นฐานเขาเลย <laughs> มัวแต่จะไปยึดนะไม่ได้เปิดแมปดูเลย อะไรวะเนี่ย
Unit ready.
มีอะไรบ้างไหมรถไฟมีหนึ่งคัน IFV มีหนึ่งคัน เนี่ยยิงปั๊มเลยยิงปั๊มแม่งเลยยิงปั๊มยิงรถแร่ ไม่ให้ตั้งตัว ไม่ให้ตั้งตัวไม่ให้ตั้งตัวถอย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  ระเบิดสักทีสิเฮ้ยโอ้ไม่ระเบิด
Unit lost.
ปั๊มน้ำมันไม่ระเบิด มา Battle Lab เราได้แล้ว
New construction options.
Battle Lab เราได้แล้วก็จะซื้อรถต้นไม้ครับ ยิงมันยิงมันยิงมันเอ้ามีมาเพิ่มอีก
Construction complete. Unit ready.
อะไรวะเนี่ย
Unit lost.
นึกว่ามีคัน เดียวไม่มีมาเพิ่มด้วย
Cannot deploy here.
หลบหลบ หลบหลบไอทิศแม่งอย่าไปสู้กับ
On hold. Cancel.
Guardian GI ได้ไง
Building.
พังดิ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาตั้งหลักก่อนครับ
Training.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอทิศ
Unit ready.
เดี๋ยวกลับมาตั้งหลักก่อน เรือเรือเรือ
Unit ready.
ต้องเล่นเรือก่อนดีกว่า เอาป่วนป่วนโอ้ โหเขาออก
Unit ready.
Mirage Tank มาแล้ว
Construction complete.
เอา มี Patriot มาไว้สอยด้วย
Unit ready. Insufficient funds.
แต่เขายังไม่ได้ยึดปั๊มตรงนี้นะ
Unit ready.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกเครื่องบินมายิงมายึดปั๊ม น้ำมันตรงนี้ดีกว่า
Unit ready.
เพื่อจะได้ตังค์เพิ่มเนี่ยเขา เผลอยิง
Unit lost.
Battle Lab มั่งเลย
Unit ready.
ยิง Battle Lab ซะเลยเนี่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 ยวิ่งแล้วไม่สนแล้ว
Unit promoted.
ไม่สนใจไม่ สนใจ
Unit ready.
เก็บ Guardian GI ได้ไหมไม่ได้ เขามีรถสอย เนี่ย Mirage เราก็ไม่เราไม่สนใจเนี่ย
Building. Structure sold.
เราจะออกฐานเรือเราจะซื้อเรือครับ
Unit ready.
เราจะซื้อเรือบิน เรือขนส่งเครื่องบิน
Building. Construction complete.
ถล่มปั๊มน้ำมันก่อนเลย เนี่ย เรือเราได้แล้วครับ
On hold. Cancelled.
นี่ตั้งเรือไว้ตรงไหนตรงนี้ได้ปะ
New construction options.
ตรงนี้แล้วกัน มา
Unit ready.
เรือเครื่องบินเอาลำเดียวพอครับ เบี่ยงเบียนความสนใจ
Unit ready.
เราไม่สนใจเนี่ยเราจะไปยึดปั๊มน้ำมันครับ เนี่ยได้เงินเพิ่ม เกมระยะยาวเราต้องสร้างความได้เปรียบให้เกมของเรานะครับ เนี่ยไปยึดมันซะ ซื้อรถไหนดีวะ
Building.
ไม่มีรถสอยเลย
Unit ready.
มายึดปั๊มน้ำมัน
Unit ready.
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่มี Rocketeer มามี Rocketeer มาจะยิง engineer เรา
Unit ready.
ไม่มีทาง
Oil refinery captured.
มาเรือบินเรามาแล้วเอา
Acquiring additional resources.
ทิ้งออกสังหันโอ้อะไรเนี่ย
You are victorious.
โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ